ใครไม่ยกสละสิทธิ์นะครับ ยกมือค้างไว้
เสื้อสองตัวยกเป็นสิบ
ครับ
ต้นด้วย
นี่
เดี๋ยวจะดูหน้าไว้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวกดชัตเตอร์ไว้ก่อน
อ่าใครไม่อยู่ถือว่าสละสิทธิ์นะลุงนะ
อ่าใครไม่ยกสละสิทธิ์นะครับผมกดไว้แล้วนะเนี่ย
เออ
ผมบันทึกไว้แล้ว
โอ้โห
อ่า
ลุงแคปหน้าจอไว้เรียบร้อย
ขอบคุณค่ะ อักษรนำหน้า
ผมผมอ่านไม่ออกครับ มันกลับหัวกลับด้านเนี่ย
เออแล้วเดี๋ยวทีมงานครับ
ทำไมเขาเขียนกลับหัวครับเนี่ย
เอ่อคราวหน้าเขียนให้มันดีๆนะครับ เขียนกับหัวแบบนี้ไม่เอานะครับ อ่านยากนะครับผม
ครับ
เขียนกับหัวแบบนี้อ่านยากครับทีมงาน
ครับ เขียนกลับหัวครับ
ปรับปรุงด้วยนะครับวันนี้ถือว่าเป็นคอมเมนต์นะครับ
เขียนกลับหัวแล้วผมอ่านว่าเป็นกัปตันนะครับ
โอ้
มันมีนัยยะ มันมีนัยยะครับ มีนัยยะ
ฮะ
อ่า กัปตันนะครับ มันก็เลยเป็นกลับหัวนะ
อ่า
เบอร์อะไรครับ ไซส์อะไรครับ ใส่ได้ใช่ไหม
ใช้อะไรครับผม
เอ้ยโทษครับ
น่าจะใส่ได้พอดี
มีเบอร์ L ไหมครับว่างั้น
ไม่มีแล้ว
โอ้ย M นี่
L นี่ L
พอดีกับพูม่าครับตัวนี้แหละ สวยนะเนี่ยนะมัน M จริงแต่มันใหญ่
อ่า มี L รับไปหนึ่งรางวัล
เอาไปด้วยครับ เพราะว่าจับไปแล้วครับ
ครับผม รางวัลที่สอง
ถ้าเป็นกลับหัวอีกสละสิทธิ์นะครับ
อ่าแอดมินคราวหน้าห้ามเขียนกับหัวนะครับผม
ครับ เอายกมือไว้ เมื่อไหร่เสือจะได้วะเนี่ย เสือยกจนแขนล้าแล้ว มีเสือใครยกจนแขนล้า พี่ชัยไม่ต้องยกเด้อ ให้คนอื่นเขาได้มาเอา จะเอาอีก
ไม่น่าสะกิดเลย รู้ตัวแล้ว
อ้าว
เออ ทีนี้ไม่กลับตัวไม่กลับหัวแล้วครับ
ครับผม
ใครที่มีช่องลงท้ายด้วย Family มั้งครับ เอาที่เป็น Family อย่างเดียวยกขึ้น
เฉพาะ Family ตอนนี้ตัวเลือกตัวเลือกเหลือน้อยมาก
เหลือน้อยมาก
เอ่อหมอลำคู่ขวัญเพิ่งเปลี่ยนเมื่อกี้ว่าเป็นคู่ขวัญ Family ครับ
แล้วก็ เอาก็
ได้ไหมฮะ เป็นพระเจ้า
and Family
and Family
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
นะครับ น่าจะเป็นไซส์ M เนาะ น่าจะเป็นไซส์ M นะครับ
ไซส์ M
นะครับผม
ไปด้วย
นี่
นะคะ ขอบคุณค่ะ
สวยอ่ะ สวยอ่ะ
อ่ามา อันนี้จับให้ เอฟ ซี ครับ เสื้อที่ระลึกนะครับนะ
ให้
ต้องบอกว่า
ให้ผมจับนะ
ครับผม
โอเคครับ
แค่สองตัวสองร้อยตัวในโลกเท่านั้นนะครับสองร้อยตัวในโลกเท่านั้น อันนี้เป็นรางวัลของพี่ เอฟ ซี นะครับ คุณพี่
พรนิกา
ดวงชัย
พรนิกาดวงชัยนะครับ
พอนิกาดวงชัยนะผม
นะครับ
ได้เสื้อนะ
เอออีกหนึ่งรางวัลนะครับ อีกหนึ่งรางวัล เป็นเสื้อที่ระลึกนะครับนะมีลายเซ็นของลุงพลนะครับอยู่ด้านหลังนะครับ
อ่ะสองพัน
สวัสดีพี่ปัด
นะ
ดีใจกับพี่แอนด้วยนะคะ
อันนี้ได้รับไปแล้ว
ต้องบอกว่า เป็นคุณได้ได้เหมือนเดิมครับ
ได้อีกนะครับ
ได้แล้วได้อีกนะครับลีอาไม่มีจำกัดสิทธิ์
จับเสื้อรางวัลให้กับ YouTube ค่ะแต่ของเอฟ
คุณสุธิดานะครับ
ซี
ครับผม ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับได้เสื้อที่ระลึกไปนะฮะหนึ่งตัว
ได้แล้วได้อีกนะครับครับ ครับ
โอเค
ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยนะครับ
มา มีใคร ยังไม่ออกตัวบ้างตอนนี้นะ เสือพาไปมาแล้วมาแล้วเสือพามาแล้วครับตอนนี้มีอยู่สี่สิทธิ์แล้วเอ๊ะ
สงสัยต้องขึ้นไลฟ์เสือพามาแล้วเนาะ
แล้วทำไมจบเมื่อกี้ไม่มี อ่าพี่พี่เสือท่องมนต์ก่อนท่องมนต์ก่อน นะท่องมนต์ด้วยท่องมนต์ด้วย
อย่าลืมสั่งแนะนำโกโก้ไลท์นะครับผม
สวยนะครับเสื้อนี้ผมเห็นไทยบ้านนอกใส่ประจำเลย
เอฟซีค่ะของแอดแอนเหลืออีกหนึ่งค่ะจะถึงสิบนะคะ
ผลิตภัณฑ์ใหม่เนาะมา
จะถึงสิบนะคะตอนนี้ได้เก้าแล้วนะคะได้เก้าโปร
จะมีจัดโปรนะครับผมเนาะ
ตอนนี้ออเดอร์ตา
แล้วค่ะ
ก็จะได้ลุ้น
ชาญมาแล้ว
เหลืออีก
รางวัลไปด้วย
นะครับ
เหลืออีกหนึ่งค่ะจะครบสิบนะคะ
กันนะครับนี่ครับผม รีอา
แม่ดามาแล้ว
สิบโปรนะคะ เอ่อฝากด้วยนะฝากอีกหนึ่งนะฝากอีกหนึ่ง
พี่อดิศรสกลนครมาแล้ว
มาแล้ว
คุณแม่
นะ
ตอนนี้ได้เก้า
จำลองมาแล้ว
มาแล้ว
เก้า
โกโก
นะ
ท่านนะคะที่สั่งไปนะที่
ไลท์เดี๋ยวจะมีได้จับรางวัลนะครับผม
สวัสดี
ตอนนี้เหลือช่องไหนบ้าง
ก็จะมีรางวัลใหญ่นะครับมีทองคำนะครับผมนะมีสร้อยกับแหวนนะครับ
ช่องที่ยังไม่มามีป้าท้ายบ้านชาแนลนะครับช่องหลอดมาแล้ว
ป้าไทยบ้านชาแนลนะครับ พี่หลอดมาแล้ว
น้องแอนพี่สั่งชุดสาม
ช่องสมรชาแนล
ครับผม
หนึ่งนะจ้ะ
ช่องทีซีชาแนลนะ
ส่งโปรให้
นะพี่ส่งที่ไลน์นะอ๋อได้ค่ะพี่พี่กันพร
ครับ ช่องถุงทองจอมซ่านะครับ
ฮะ
ช่องลุงตูมตามช่อง
พี่กันพรส่งในไลน์หนูใช่ไหม
อ่า
แมงทับภูช่องย่าอาชีกกอก
ครับ ครับ
แอนกกอก แนนกกอก
แนนกกอก
พี่กัน
นะครับ
จัน
พรสั่งในไลน์
จันหอมชาแนล
หอม
แอนใช่ไหมคะ
อ่า
มุกตาพาเพลินเหรอครับ
ครับผม
แล้วก็เฟิร์นสายลักนะครับ
ครับ
นิชายะหลานย่าอาชินะครับ
ครับ
ที่ยังไม่มาเนาะ
อ่าเอาอย่างนี้
พี่กันจพรโทรโทรไป
เชิญดีกว่า
นะ
ที่รีอาใช่ไหมคะ
ยังไม่มาผมจะเชิญมาข้างหน้านี่
หรือว่าส่งที่ไลน์แอน
อ่า
นะ
คะ
ช่องไหนที่ยังไม่มีออเดอร์
เอ่อ เรียนเชิญคุณป้าท้ายบ้าน
เรียนเชิญด้านหน้าเลยครับ
ด้านหน้าเวทีเลยครับผมคุณป้าท้ายบ้านเชิญนะ
ในไลน์โอเคค่ะพี่กันพร ไลน์ส่งมาเลยค่ะ
อ่าเชิญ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 
เพราะว่ารายชื่อจะได้
เนี่ย
มาแนะนำตัวให้พี่ๆ
ไปชิงทองค่ะ
น้องมาแล้ว
เอฟซีได้รู้จักเพราะว่า บางท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นหน้าเนาะ
ถูกต้อง
จะสั่งซื้อ
ครับ
นะครับ
ผลิตภัณฑ์นะคะ ผ่านช่องแม่บุญถิ่นกกอกนะคะได้นะ
ย่าหนิงกกอก แม่พีกกอกยังไม่มา วิวกกอก
อ่าป้าท้ายบ้านเชิญครับมามาก่อนเลยมาก่อนเลย
แม่บุญถินยอดยังไม่มา มาเรียนเชิญเลยครับ
อ่าป้าท้ายบ้านมาเลยครับมาตรงนี้เลยฮะมาเลยครับมาเลยครับมาเลย
อ่าเรียนเชิญมาด้านหน้าเลยมามามาแนะนำตัวกับพี่พี่เอฟซีหน่อย
เออ เออปรบมือหน่อยปรบมือหน่อย
ครับ อันนี้พกอะไรมาด้วยครับ นี่อ๋อ ทุกวันนี้เขาใส่อย่างนี้เนาะกระเป๋าเนาะเมื่อก่อนสะพายกับหลังเนาะ แต่นี้ตามมาอยู่ข้างหน้า นี่ตามใครหรือเปล่าเนี่ย อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ไปลูกไปออกไปใครยังไม่มี
ห้าสิบห้าสิบบวก
ใครยังไม่ได้สั่งใคร เอฟ ซี ยังไม่สั่งให้ออกไปอยู่ข้างนอกลูก
ห้าสิบบวกครับแต่ไม่บอกว่าเท่าไหร่ครับห้าสิบบวกครับ
ออกไปยืนค่ะลูกไป ไปแล้วเขาจะสัมภาษณ์
เอาห้าสิบหก โอ
นั่น้ไง
อายุเยอะแล้วเนี่ย
สวัสดีคุณทรงพลนะครับผม
อย่าลืมสั่งในนามช่องน้องเฟิร์นสายรักด้วยนะคะลูกสาวแอนนะคะ
นะ รุ่นเดียวกันหรือเปล่าแซวเขาเนี่ย
เอฟ ซี ท่านนะคะ
<laughs> อายุเท่ากันใช่ไหมครับ
ไปเร็วๆออก
อ๋อ ไม่ผมคิดว่าเมื่อไหร่ผมต้องมีสักวันแหละไปถึงนะ อีกสิบปีผมพาป้าท้ายบ้าน ตอนนี้มีผู้ติดตามเท่าไหร่แล้วครับ สองพันหนึ่งร้อย subscribe ภูมิใจไหมครับ และเป้าหมายตั้งไว้ที่เท่าไหร่ครับ อ่ะ ไม่มีเป้าหมายอีก อ่ะ เป้าหมายมีไว้ให้พุ่งชนนะป้า เจตนาที่ป้าไทยบ้านมาทำ YouTube ตั้งใจอยากจะทำ YouTube แล้วไปทำงานแบบไหนครับ ไปขายของ
โอ้ความตั้งใจนี่คืออยากมีรายได้จากการขายของเลย
ครับ
ถึงเข้ามาเป็น YouTube
ครับ
นะครับ เพราะว่าตอนนี้ เอ่อเรายังไม่มีอาชีพหลักเนาะเพราะนั้นเราต้องพยายามหารายได้จากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ ซึ่ง เข้ามาที่กกอกนะครับ
ครับ
ก็เข้ามามีส่วนร่วมนะครับในการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทุกๆผลิตภัณฑ์ ไม่ว่าจะเป็น ที พี Skin
ครับ
รีอา มาดี้พีท
ครับ
ลูทินแซดนะครับ สามารถสั่งซื้อได้นะครับ เป็นกำลังใจให้คุณป้าท้ายบ้านชาแนลนะฮะซื้อวันนี้หนึ่งสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลสร้อยคอทองคำหนักครึ่งสลึงจำนวนสองเส้นนะฮะ ฝากพี่พี่ เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้คุณป้าด้วยนะครับ คุณลุงมีฝาก
สั่งผ่านช่องแม่ดาแฟมิลี่ด้วยเด้อนะคะเอฟ
เทคนิคอะไรไหมครับในการทำ YouTube
ซี จ๋านะคะ
ถ้าเป็นเทคนิคนะครับ เทคนิคในการทำ YouTube นะครับ
เอาโปรสามใช่ไหมคะ
อย่างน้อยเราต้องเรียนรู้พื้นฐาน พื้นฐานนะครับ วิธีการต่างๆ ที่เราจะทำ YouTube และพูดคุยยังไงนะครับ ให้กับ เอฟ ซี ได้ติดตามของเรานะครับ ก็ดูตัวอย่างเนี่ยช่องใหญ่ๆนะครับ ช่องใหญ่ๆที่เขามีผู้ติดตามมากๆนะครับ แล้วขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันนะครับ ต้องขยันนะครับ ต้องขยันในการทำคลิปนะครับ ลงช่อง นะครับ การเชียร์ช่องตัวเองนะครับ การพูดคุยกับช่องใหญ่ๆ ช่องที่เขามีคุณภาพ มันก๊อปปี้กันได้ครับ
โอเคค่ะโอเคค่ะโปรสามนะคะขอบคุณค่ะ
วิธีการทำงาน ก๊อปปี้ได้ง่าย แต่ไม่เหมือนหมดทุกอย่างก็ได้ครับ ไม่เหมือนทุกอย่างก็ได้ อ่ะโกโกวามาแล้ว
โอเคค่ะกำลังจะส่งให้นะคะ
นี่ใส่แมสสองชั้นเห็นไหมครับ โอ้โห ผม
กำลังจะส่งให้ค่ะ
เกรงว่าป้าจะหายใจ ถ้าอากาศป้าไทยบ้านกลัวมากเกินไปน่ะ อากาศไม่เข้าร่างกายน่ะ เลือดเป็นพิษ มีปัญหาอีก นะ ชินแล้วนะ โอ้ ผมมาชั้นเดียว ผมยังอึดอัดเลยนะ
ครับ <laughs> เอา
โอเคครับ
ฝากอะไรถึง เอฟ ซี หน่อยครับ
อ่ะ
อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตถือไมค์ให้เพราะว่า
ครับ
สั่งให้แล้วนะคะสั่งให้แล้วนะคะ
คุณป้าพูดแล้วเสียงไม่ค่อยออกอ้าว
พี่กัญจพรนะเอสเอสสั่งให้แล้วค่ะ
คร
ครัับ
บเป็นกำลังใจให้คุณป้าท้ายบ้านด้วยนะครับตอนนี้ซื้อหนึ่งสิทธิ์มอบให้คุณป้าท้ายบ้านก็ได้นะครับเพราะว่าตรงนี้จะมีค่าคอมมิชชั่นให้ป้าด้วย
ครับ ครับ
เอฟ ซี ก็จะได้ลุ้นรับนะครับของที่ระลึกต่างๆด้านหลังที่เตรียมไว้ให้และทองคำมูลค่า ครึ่งสลึงนะครับจำนวนสองเส้นด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญประจำช่องเลยครับนะเชิญประจำช่องเลย
ครับ
ช่องคุณป้าท้ายบ้าน Channel นะครับเข้าไปกดไลค์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ ถ้าสั่งแล้วนะครับก็พิมพ์คอมเมนต์บอกว่าสั่งให้แล้วจ้านะครับนะคุณป้าจะได้มีกำลังใจ ช่องต่อไปขอช่องใหม่ๆแหม คนเนี้ยรู้รู้สึกว่าเห็นหน้ากันเยอะแล้วลุง
อืม
อ่าใหม่สุดใหม่สุดขอใหม่สุดเลยใหม่กิ๊กๆเลยใครมาเลยครับเชิญเชิญเชิญ วันนี้เป็นวันที่เรามีโอกาสได้ทักทายทำความรู้จัก
อย่าอย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่งกลับโอ้อย่าเพิ่งน้อยใจโอ้อยู่ก่อนอยู่ก่อนโอ
นะ เออ้
อย่าเพิ่งกลับ
แอดปุยนุ่นพี่สาวเล็ก
นะ
พี่สาวเล็กสั่งในนามช่องหนูหรือ
อ่
อ่า
ยังพี่สม
า
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะถามให้อย่าเพิ่งกลับครับอย่าเพิ่งกลับอยู่ก่อนอยู่ก่อน
หญิงสวัสดีค่ะ add ไอดีไลน์ให้หน่อยค่ะ add ไอ ดี ไลน์เข้ามาสั่งได้เลยค่ะ
อ๋อบอกว่ายืนเมื่อย
สวัสดีครับผมช่องหลอดมาแล้วนะครับผมยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับผมช่องหลอดแล้วเป็นช่องน้องใหม่นะครับผมเนาะ
สวัสดีค่ะแอดปุยนุ่นนะคะสวัสดีค่ะพี่ประทีปให้หัวใจด้วยนะคะ
ครับ พี่หลอดมาเนี่ย
อย่าลืมสั่งในนามช่อง
ที่มาทำ YouTube เนี่ย
เอ่อน้องเฟิร์นสายรักด้วยนะคะ
เอ่อ ตั้งใจอยากจะมาทำ YouTube เพื่อติดตาม ชีวิตลุงพลหรือว่าเพื่อจะติดทำ YouTube เพื่อที่จะไปขายสินค้าแบบป้า
อันนี้ก็เป็นผู้ความในใจนะครับผมว่าคือการติดตามลุงพลก็คือเป็น เอฟ ซี ตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับแต่ผมก็ไม่ได้มานะครับผมอันนี้คือผู้ความในใจแล้วก็อีกอย่างหนึ่งว่าการจะทำ
ครับ ครับ
YouTube นี่ก็เอาจะไปใช้ชีวิตประจำวันหรือว่าเป็นตามค้าขายนะครับผมที่เป็นเสนอสินค้าต่างๆนะครับผม
ครับ ครับ มีคนแนะนำมาใช่ไหมครับ ถึงได้มาทำ
อันนี้ อ่านี่ผมมาด้วยใจครับไม่มีใครได้มา
ครับ
แต่ว่าเป็น เอฟ ซี ที่อยู่กกอกกระบี่พี่อนุวัฒน์นะครับผม
ตอนนี้พักอยู่ไหนพี่
อยู่เตางอยครับ
อยู่เต่างอย อ๋อเช่าอยู่กับพี่อนุวัฒน์ใช่ไหม
อ่าคนละที่ครับ
อ๋อ ถือว่าลงทุน ลงทุนมากนะครับ ในการมาทำ YouTube แต่จริงๆแล้วทุกคนมาเริ่มจากหนึ่งกันหมดเลย นะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้ พี่หลอดนะครับ หลอดมาแล้วนะครับ พูดคุยกับเพื่อนๆ YouTube ด้วยกัน แบบเป็นมิตร
ครับ
ผมเชื่อว่าทุกคนจะดูแลซึ่งกันและกัน ซึ่งผมเองอ่ะ ผมก็ทำงานผมซะส่วนใหญ่ ผมอาจจะไม่มีเวลาที่จะ มาไลฟ์สดหรือทำอะไร กับพวกเราได้มาก
ครับ
ก็อยากจะให้พี่หลอดนะครับ ตั้งใจ ทำในสิ่งที่ดีนะครับ ทำในสิ่งที่ดี ไม่ใช่มาก็ดีนะครับ ออกไปแล้วไม่ดีไม่เอานะพี่นะ นะ มาก็ดีไปก็ต้องดีนะครับ นะ โอเคไหมครับ สัญญาไหมครับ
สัญญาครับผม
สัญญาเนาะ
ครับ
สัญญานะไม่สาบานนะ
สัญญาด้วยลูกผู้ ครับสัญญาด้วยลูกผู้ชายครับผม
ครับ นะครับ
มาดีกลับก็ต้องดีนะครับผมขอฝากอ่า
ก็อยาก ครับ
เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ขอฝากช่องที่ใหญ่ๆนะผมก็ช่วยแนะนำนะครับผมก็ผมก็ฝากตัวด้วยนะครับผมเนาะเป็นช่องหล่อนะครับผมเนาะ
ครับ
ครับผม
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ช่องหลอดมาแล้วครับผม
ของแม่น่าจะได้สิบสอง
ครับผม มาแล้วครับผมมาด้วยใจด้วยครับผม
แม่ทิน เบิ้งในของข้อได้เท่าไหร่แล้วนะ
เอาช่องต่อไป
มาช่องต่อไปครับเชิญนะ
อ้าวป้าแห้งบังมาซื้อ
ใครจะแนะนำช่องตัวเองมา ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทั้งพี่ทั้งพี่
ช่องอะไรครับ
แต่ก่อนเป็นช่องดีเดย์ Channel นะคะ
ครับ
ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นมุกตา
ค่ะได้แล้วจ้าพี่จ๋า
ทำไมหลายช่องจังอ่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยนชื่อช่อง
อ๋อเปลี่ยนชื่อช่องแต่เป็นช่องเดิม เมื่อก่อนเป็นดีเดย์ Channel ดีเดย์ไม่ดัง
ได้ครบแล้วค่ะ
เลยเปลี่ยนมาเป็น
มุกตาพาเพลินค่ะ
มุกตา ชื่อคุณคุณมุกตา มุตาอ๋ออันนั้นตาไม่ใช่มุตา
อ๋อเดี๋ยวค่อยค่อยประกาศค่ะตอนนี้คุณแม่เช็ค
มุตา พาเพลิน แล้วดีขึ้นไหมครับ
สี่สิบห้าตีค่ะ
ดีขึ้นนะครับ ไอ้วันนี้ภรรยาไม่มาแล้วครับ
ครบแล้วค่ะคุณแม่เช็คแล้ว
อ๋อภรรยามาไหม
พี่เอมาค่ะ
อ๋อภรรยาไปหลบอยู่นู่น
วันนี้น้องมาด้วยค่ะวันอาทิตย์
พี่ชาแล้วก็
นะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับช่อง มุกดาพลาเพลิน
มุกตา
มุกตามุกมุกกอไก่ด้วยใช่ไหม มุกตานะครับไม่ใช่มุกดานะครับมุกตานะครับ
มุกตาพาเพลินนะคะ
โอเคครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ อ่า YouTube นะครับที่มาอยู่ที่บ้านนะครับอยู่บ้านลุงพลนะครับก็วิ่งไปวิ่งมาแถวนี้นะครับโอเคครับ ช่องต่อไปครับ
สามให้หนึ่ง
ครับ ครับผม
กราบขอบพระคุณนะคะ
อันนี้ไม่ต้องบอกว่าอายุเท่าไหร่นะครับ ไม่อยากคิดครับ อายุเท่าไหร่แล้วจ้า
นะคะ คุณพี่อะไร
โอ้
ภาษาอังกฤษเนาะสาธุสาธุค่ะ
โกโกวาก็อยาก โอ้โห แหมหกสิบห้าบิตมา
นมัสการครับอาจารย์ผมทำกิจกรรมอยู่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ทำกิจกรรมกับ
สีสัน
ลุงจิม
ดีใจค่ะดีใจเนาะ จะได้มีรายชื่อลุ้นทองกับเขาแล้วค่ะ
นะครับไอ้ที่ผมถืออยู่ในมือเนี่ยนะครับก็คือของลุงจิมมี่
ครับ
นะครับแต่ทีนี้เนี่ยลุงจิมมี่จะเอาให้ใครก็ได้ใช่ไหม จากแม่สำลิดนะครับลุงจิมมี่จะเอาให้ใครต้องนะครับติดต่อลุงจิมมี่ นะฮะ นี่ฮะของลุงจิมมี่นะครับ
มาอีกหนึ่งโปรสามแถมหนึ่งนะครับผม นะ ก็สามารถส่งต่อได้ สามารถส่งต่อได้ เอฟ ซี อนุญาตบอกว่าถ้าลุงจิมรับแล้วก็เหมือนของลุงจิมลุงจิมจะส่งต่อให้พี่ๆเพื่อนๆยูทูบเบอร์หรือว่าให้ใครก็ยินดีนะครับถือว่าเป็นสิทธิ์ของลุงแล้วก็ตัดสินใจเอานะครับผมก็ตัดสินใจเอา นะ
สองกล่องหนึ่ง
ใครอยากลองกินก็ไปกินที่บ้านผม
เอาไปคิดดูก่อน เอาไปคำนวณยอดดูก่อน
เนี่ยเราทานได้หนึ่งเดือนค่ะ
เอาไปกินด้วยกันเลย
สามกล่องนะแถมอีกหนึ่งกล่องนะคะ
พูดเหมือนส้มตำ
ใครอยากลองทานก็ไปแบ่งปันกับผมได้นะครับ
สินค้าใหม่
เรียกได้เลยครับยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
ลุงจิมเปิดแข่งกับเซเว่นนะครับผม ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับช่องอะไรครับ
ด้วยนะครับผมตั้งแต่สั่งในนามโกโกไลท์นะครับผม
สมอนชาแนลค่ะ พูดนี่หวานเลยสมอนชาแนลค่ะ ป้าก็ ป้าสมอนก็มาอยู่นานแล้วเนาะ นะมีรถเองไปไหนมาไหนกับลุงก็วิ่ง เรียกได้ว่า หลายเดือนแล้วตั้งแต่ผมเป็นป้าสมอนมาทำนะครับมีรายได้ยังครับ ได้เท่าไหร่ครับ สูงสุด สี่แสนบาท สี่พันบาท พูดดังๆหน่อย เนี่ยมันถึงไม่ยอด sub ถึงไม่ขึ้นไงพี่ป้าขี้อายไป ป้าต้องกล้าพูด กล้าคุยกับ เอฟ ซี
ถูกต้องถูกต้องเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราถือว่าเป็น บุคคลที่ให้ข้อมูลพี่พี เอฟ ซี ในทุกๆเรื่อง นะครับ ผมขอสักหนึ่งคนบอกจุดแข็งของป้าสมรให้หน่อยใครที่เป็นเพื่อนอยู่ด้วยกันจุดแข็ง เต้นเก่ง ต่อจากนี้ไป ป้าใช้วิธีขึ้นไลฟ์แล้วเต้นมันอย่างเดียวเลยหนึ่งชั่วโมง สามสี่โพส นี่ นี่
เออเอา
นี่ เออเราต้องขายของเออ เออเนี่ยขึ้นไลฟ์แล้วก็แบบเนี้ยหนึ่งชั่วโมงเต็มผมว่า เออตามใจ ฮะ อ๋อไม่อ่านเม้นเลยเพื่อนเพื่อนหนีหมดนะครับผม
พูดจะไม่โพสท่าบอก บอกให้อ่านไม่อ่านนะต้องอ่านอ่านนะคะเม้นนี่สำคัญ
ป้าป้าอ่านได้ใช่ไหมคอมเมนต์นี่อ่านได้ใช่ไหม ถามก็ไม่ต้องอาย ไม่ต้องอายผมถ้าจะอายอายข้างหน้าไม่ต้องอายผม ป้าอ่านคอมเมนต์ได้ใช่ไหม หกสิบห้าอ่านคอมเมนต์ได้ใช่ไหม ได้แต่ไม่เก่งดูตาชาญเนี่ยดูตาชาญนะผมบอกเลย ตาชาญเมื่อก่อนตาชาญอ่ะ ไม่ค่อยอยากอ่านหนังสือหรอก แกไม่ค่อยอยากอ่าน เดี๋ยวนี้ขาดไม่ได้ อ่านทุกเม้นต์ นะ ป้าสมรต้องมองว่า ถ้ามี เอฟ ซี เข้ามาดูไลฟ์สดของป้าสมรแต่ละไลฟ์ จะมากหรือน้อยต้องคูณกับเขา นะ ฝากไว้นะครับฝากให้ป้าสมรไปพิจารณาดูนะครับการทำ YouTube นะครับก็เป็นกำลังใจให้ป้าสมรด้วยนะครับ
อ่าตบมือเป็นกำลังใจให้ป้าสมรชาแนล นะครับ อ่าอ่าพ่อลูกนี่จะไปไหนครับผม
ไม่มีเหงา
เฮ้ย
ลิโพนะ นะครับผม
กูมีเพื่อนแล้วเว้ย อ่าเสร็จแล้ว หลังบ้านครับผมอ่าพากันไปเล่นหลังบ้านเด้อนะครับพาพาน้องกินข้าวกินน้ำแล้วก็นอนเล่นเด้อ
ขอบคุณนะคะ
อ่ะช่องต่อไป
สามกล่องฟรีหนึ่งกล่อง
เอาไมค์เข้าใกล้ๆนะครับเหมือนผมเนี่ยเห็นไหมเอาแย่เข้าปากไปเลยครับอมได้อมเลยครับ
ขอบคุณค่ะคุณลุงคุณป้านะคะ ช่องแม่บุญถินกกอกนะคะ มาอยู่กับลุงพลป้าแตนมาตั้งเกือบสองปีแล้วนะคะแต่ไม่ได้ทำ YouTube นะคะเพิ่งทำมาสิบเอ็ดเดือนนะคะ
ครับ
แต่ยัง
นี่เพิ่งทำสิบเอ็ดเดือน
ค่ะ
เดี๋ยว เพิ่งทำนะครับสิบเอ็ดเดือนครับ ผมไม่เพี้ยนนะหมูผมไม่เพี้ยนนะสองข้างได้ยินครับ สรุปแล้วป้าบุญถินทำมาเกือบปีแล้วนะครับแต่ไม่ค่อย
แต่ก็มาเป็นแม่ค้าด้วยแล้วก็
อ๋อครับ
ก็ทำ YouTube ด้วยนะคะ
ครับ ตอนนี้ยอดติดตามเท่าไหร่แล้วครับแม่บุญถิน
สี่พันค่ะ
สี่พัน sub
พันหนึ่งร้อยหกสิบ
โอ้โหละเอียดยิบเลย ถามคำเดียวตอบละเอียดยิบเลย
ก็ขอฝาก เอฟ ซี คุณลุงคุณป้าด้วยนะคะแม่ถินก็จะไม่ทิ้งคุณลุงคุณป้าไปไหนนะคะ
ครับ
ก็จะอยู่ที่นี่จนกว่าคุณลุงคุณป้าจะไล่กลับบ้านนะ
เมื่อผมที่ไรไปสาย นะป้าบุญถินก็เป็นคนพื้นที่นะครับ เป็นคนพื้นที่บ้านกกตูมนะครับ ก็จะเป็นแม่ค้านะครับ อยู่ตลาดน้อยฝั่งโน้นนะครับ บางคนเขาเข้าใจว่าเป็นตลาดลุงพล ลุงพลทำตลาดขึ้นมาจริง ๆ แล้วไม่ใช่นะครับ ก็จะเป็นแผงแม่ค้าที่เขาอยู่หน้าองค์ปู่นะครับ ก็จะเป็นการนำสินค้า ประจำถิ่นของเราเนาะจะเป็นกล้วยนะครับ เป็นอ่า อะไรก็แล้วแต่ตามฤดูกาลนะครับป้าบุญถิน จะมีป้าบุญถิน ย่าโจ้ย่าหนิง นะครับ แล้วใครอีกอะที่ผมไม่เอ่ยชื่อ อ่าย่าอาชีอย่างเงี้ยมีระดับคุณย่าดังนั้นนะครับ อยู่ตลาด อ่ะย่าดาอุ้ยเป็นย่าป่ะแม่ดา
คุณย่าคุณยายค่ะ
ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ให้ป้าบุญถินด้วยนะครับ กดติดตามป้าบุญถินแล้วก็ อ่า อยากได้ผลิตภัณฑ์อะไรที่เกี่ยวกับนะครับ แถวหมู่บ้านกกอกบ้านกกตูมนะครับ ก็สามารถติดต่อแม่บุญถินได้นะครับป้าบุญถินนะครับ ขอบคุณแม่บุญถินนะครับ
ครับขอบพระคุณมากๆฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
อ่า
ร้านกาแฟด้วยนะคะ กาแฟ โบราณวิวอมปู่นะคะ ตอนนี้ก็กำลังเปิดร้านแล้วนะคะ
ดี
ขอบคุณมากมากๆค่ะ
ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ
ถ้า เอฟ ซี ท่านใดนะครับ แวะมาเยี่ยมบ้านกกอกนะครับ ก็จะมีร้านกาแฟ
รับทีเดียวไม่ได้ค่ะ
เป็นเครื่องดื่มนะครับพวกปั่นประเภทปั่นนะครับที่ฝั่งโน้นนะครับ
ดับร้อนดับกระหายนะลุงเนาะนะครับ เดินทางมาไกลๆก็นะครับ มีน้ำท่านะครับต้อนรับอยู่ที่นี่นะฮะ
ครับ
อ่าช่องต่อไป
สวัสดีครับแมนครับฟู
ครับ
Channel นะครับผม
ครับผม ไปเล่นคอนเสิร์ตที่ไหนมาครับ
เออเออ
ไม่ไปครับผม